Windows 11 Education เป็น Windows 11 รุ่นสำหรับสถาบันการศึกษาครับ มีฟีเจอร์ที่ออกแบบมาเพื่อนักเรียนและนักการศึกษา และส่วนใหญ่จะมาพร้อมกับ license ทางวิชาการครับ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวนริศรา ยาประจันรหัส 075 ค่ะ
ดิฉันนางสาวสายฝน มูณ๊รหัส 092 ครับ
Windows 11 Education เป็นระบบปฏิบัติการที่ Microsoft ทำขึ้นมาสำหรับสถานศึกษาเลยค่ะ คือจะเน้นใช้ในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย ทั้งของรัฐและเอกชน จุดเด่นหลักๆ คือราคาจะถูกกว่ารุ่นอื่น แล้วก็ให้สิทธิ์ใช้ได้แค่ในแวดวงการศึกษาเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญอย่างข้อมูลจาก KMITL บอกว่า นักศึกษาและบุคลากรเนี่ย สามารถดาวน์โหลดไปติดตั้งหรืออัปเกรดได้ฟรีเลยค่ะ ผ่านระบบของมหาวิทยาลัยโดยตรง ซึ่งต้องเป็นเครื่องที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ วิธีติดตั้ง Windows 11 Education เนี่ย เริ่มจากดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งก่อนค่ะ จะโหลดจากเว็บไซต์ Microsoft โดยตรงก็ได้ หรือจะใช้ Windows Media Creation Tool ก็ได้ค่ะ แต่ต้องมีพื้นที่ในเครื่องอย่างน้อย9 GB นะคะ แล้วก็ต้องใช้ Windows 10 เวอร์ชัน2004 ขึ้นไปด้วย พอได้ไฟล์ติดตั้งมาแล้ว ก็ใช้ Media Creation Tool หรือโปรแกรมอย่าง Rufus สร้าง USB ติดตั้งขึ้นมาค่ะ ขนาดอย่างน้อย8 GB หลังจากนั้นต้องเข้าไปตั้งค่าใน BIOS หรือ UEFI ในเครื่อง ให้มันบูตจาก USB ก่อนค่ะ แล้วก็กดปุ่ม Boot Menu อย่าง F2 F12 Delete และพอเข้าสู่หน้าจอติดตั้งก็แค่เลือกภาษาค่ะ รูปแบบคีย์บอร์ด ส่วนเวลาแล้วก็กด Next แล้วก็กด Install Now ได้เลยค่ะ
พอถึงหน้าใส่ Product Key เนี่ย ถ้ามีคีย์ Windows 11 Education อยู่แล้วก็ใส่ได้เลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่มีก็กดข้ามไปก่อนได้ค่ะ แล้วไปเลือกเวอร์ชัน Windows 11 Education ในขั้นตอนถัดไปค่ะ จากนั้นก็จะมีตัวเลือกให้เลือกว่าจะอัปเกรด คือเก็บข้อมูลเดิมไว้ หรือจะ Clean Install คือล้างเครื่องแล้วลงใหม่ทั้งหมดค่ะ พอติดตั้งเสร็จแล้วก็ต้องตั้งชื่อเครื่อง เชื่อมต่อบัญชี Microsoft หรือขององค์กรค่ะ แล้วก็ตั้ง PIN ตั้งค่า On Drive แล้วก็เช็ค Windows Update ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ติดตั้งไดรเวอร์ที่จำเป็นด้วยนะครับ
อ๋อครับ หน้าจอเริ่มติดตั้งเนี่ย คือหน้าจอแรกเลยค่ะ หลังจากที่บูตเครื่องจาก USB มาแล้ว มันจะให้เราเลือกว่าจะใช้ภาษาอะไร ตั้งเวลาหรือโซนเวลาอะไร แล้วก็เลือกว่าจะใช้คีย์บอร์ดรูปแบบไหนค่ะ พอเลือกเสร็จหมดแล้วก็ค่อยกด Install Now เพื่อเริ่มติดตั้งจริง ๆ ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ หน้านั้นคือหน้าที่ให้เราใส่รหัส Windows 11 Education เลยค่ะ ถ้ามีรหัสก็ใส่เข้าไปได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีหรืออยากจะใส่ทีหลังก็เลือกได้ค่ะ ที่เขียนว่า I don't have a product key แล้วค่อยไปเลือกเวอร์ชัน Windows 11
ใช่เลยค่ะ หน้านี้ก็คือหน้าที่จะให้เราเลือกว่าจะอัปเกรดจาก Windows เดิมโดยเก็บข้อมูลเก่าไว้ หรือจะเลือกติดตั้งใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ แบบ Custom Install ซึ่งจะล้างข้อมูลเดิมออกไปหมดเลยค่ะ
ครับ หน้านั้นก็คือหน้าที่เราจะเลือกว่าจะให้ Windows 11 ไปติดตั้งอยู่ใน Drive ไหน หรือ Partition ไหนค่ะ เราสามารถลบ Partition เดิมได้ หรือจะสร้าง Partition ใหม่ก็ได้ในหน้านี้เลยค่ะ
Windows 11 Education เนี่ยเหมาะกับงานในห้องเรียนมาก ๆ เลยค่ะ อย่างเช่น การเรียนแบบดิจิทัล การใช้โปรแกรมสำหรับการศึกษา การทำวิจัย หรือการจัดการภายในสถานศึกษาค่ะ แล้วก็มีฟีเจอร์พิเศษที่ช่วยในการจัดการและก็ความปลอดภัยได้ดีมาก ๆ อย่างเช่น การควบคุมผ่าน Group Policy แล้วก็ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยขั้นสูง
ครับ
ตัวอย่างสถานศึกษาที่ใช้ Windows 11 Education เนี่ย ก็อย่างเช่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีหรือ KMITL ครับ ที่เปิดให้นักศึกษาแล้วก็บุคลากร สามารถดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งแล้วก็ License Key ไปใช้งานได้ฟรีเลยค่ะ นอกจากนั้น สถานศึกษาทั่ว ๆ ไปที่เข้าร่วมโครงการ Microsoft Education Licensing เนี่ย ก็จะใช้งาน Windows 11 Education เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ